หนังเข้าใหม่ประจำเดือนมิถุนาจะมีเรื่องไหนน่าสนใจบ้างก่อนไปดูฝากเคาะจอ 2 ทีแล้วกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ เริ่มกันด้วยหนังที่กำลังเข้าฉายอยู่ตอนนี้ เรื่องแรก From the World of John Wick Ballerina แค้นกว่านรก หนังแอคชั่น thriller ที่ spin-off มาจากจักรวาลหนังจอห์นวิก เรื่องต่อมา Bring Her Back เรียกมันกลับมาหลอนเป็นหนังสยองขวัญจากประเทศออสเตรเลีย มาต่อกันวันที่ 5 มีหนังผีเรื่องคำสาปแห่งเขาเกเด เรื่องราวของมายาและอีตาสองเพื่อนรักที่ไปปีนเขาเกเด และต้องเผชิญหน้ากับเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝัน เรื่องนี้เข้าในวันที่ 5 เหมือนกันไลท์ติดผีเป็นหนังสยองขวัญจากประเทศไต้หวัน เรื่องสุดท้ายในวันที่ 5 เป็นอนิเมะจากญี่ปุ่น เรื่องไคจู Number 8 Mission Recon ไคจูหมายเลข 8 กับการสำรวจภารกิจ วันที่ 6 มีเข้าเรื่องเดียว คือเรื่อง Housefull 5 หนังดราม่าโรแมนติกคอมเมดี้จากประเทศอินเดีย ข้ามมาวันที่ 11 มีหนังเข้าใหม่ 3 เรื่อง เปิดด้วยหนังที่ทุกคนรอคอยกับเรื่อง How to Train Your Dragon อภินิหารไวกิ้งพิชิตมังกรแบบ live action ต่อด้วยอนิเมะเรื่องดันดาดัน Evil Eye หรือดันดาดันเนตรปีศาจเรื่องราวจะเป็นการสานต่อจากซีซั่นแรก ยังอยู่กับวันที่ 11 หนังญี่ปุ่นเรื่องให้รักปรากฏตัว เรื่องนี้จะเป็นแนวดราม่าเรียกน้ำตา เรื่องสุดท้ายของวันที่ 11 หนังไทยโรแมนติกคอมเมดี้เรื่อง Love Alright ฮักสับปะหลีกับคดีสีชมพู วันที่ 12 มีเข้าเรื่องเดียว คืออนิเมะเรื่องฟูเรรุให้หัวใจจำในวันที่เราเป็นเพื่อนกัน ข้ามมาในวันที่ 19 เริ่มด้วยหนังผีไทย Attack 13 วิญญาณเลขที่ 13 หนังผีเรื่องใหม่จากผู้กำกับธี่หยดทั้งสองภาค และหนังผีไทยที่เข้าในวันเดียวกัน เรื่องห่าก้อม เรื่องราวของพญาผีปอบแห่งภาคอีสาน ต่อด้วยหนังซอมบี้ 28 Years Later 28 วันให้หลังเชื้อเขมือบคน หนังภาคต่อซอมบี้ที่รอมากว่า 18 ปี เรื่องต่อมาเป็นแอนิเมชันเรื่องใหม่จากค่ายดิสนีย์และพิกซ่าเรื่องเอริโอยังอยู่ในวันที่ 19 กับหนังเรื่อง By Heart อึดนรกแต่ง และเรื่องสุดท้ายของวันที่ 19 หนังโรแมนติก musical จากเกาหลีเรื่องกลางคืนตลอดกาลกลางใจตลอดไป ข้ามมาในวันที่ 26 เปิดด้วยหนังดราม่าของตำนานนักแข่งรถเรื่อง F1 ต่อด้วยหนังภาคต่อของหุ่นยนต์ AI ไล่เชือดคนเรื่องเมแกน 2.0 เรื่องสุดท้ายของวันที่ 26 หนังแอดเวนเจอร์แฟนตาซีเรื่อง The Legend of Ochi วันที่ 27 มีเรื่องมาหนังสยองขวัญจากประเทศอินเดีย ทั้งหมดนี้จะเป็นหนังเข้าใหม่ประจำเดือนมิถุนายนนี้ มีใครรอชมเรื่องไหนอยู่บ้าง คอมเมนต์มาบอกหน่อย